พาม
น้องน้องน้องหลับ
นอนหรือลุกลูก ตายังหลีอยู่เลยเห็นเนี่ย
หลับแล้ว
เออ ตาเป็นดวงนี้ไม่หลับหรอก ใช่ไหม อันนั้นแน่ไม่รู้ พุดอีกแล้ว เอาผ้าห่มหลังมันหน่อยปะ ให้มันหลับก่อนเดี๋ยวค่อยจับมันนอน
สางผมอยู่
จะหนาวอะไรนักหนาไม่รู้มุดเข้าไปสองผืนนะ ผมที่ตัวมันเลย
นอน
เดี๋ยวค่อยมันนอน
อืม
ผมด้วยเดี๋ยวมันนอนพุดเพราะหนาว
เกา เกาเกา เกาเกาเกา
อะจุดไหนค่ะป้าป้าห่มผ้าให้หน่อย บ๊ายบาย